จิตหลงมี6หลงนะหลงไปดูรูปหลงไปฟังเสียงหลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรส หลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปคิดนึกปรุงแต่งทางใจ หลงที่เกิดบ่อยที่สุดคือหลงทางใจ หลงทางใจที่เกิดบ่อยคือหลงคิด ตรงที่หลวงพ่อเห็นจิตมันคิดพอรู้ทันนะปั๊บมันดับผู้รู้เกิด เมื่อมันไม่หลงคิดมันก็เป็นผู้รู้ขึ้นมา เมื่อมันไม่หลงมันก็เป็นผู้รู้ เมื่อไรไม่ได้เป็นผู้รู้มันก็เป็นผู้หลง มันเป็นสองอันคู่กันอย่างนี้ พอได้จิตเป็นผู้รู้ขึ้นมาตั้งมั่น สว่างไสว เอ๊ะจิตตัวนี้เห็นมาแต่เด็กแล้ว ตอน10 ขวบนะมันก็เกิดแล้ว ตอนนั้นอาศัยเกิดไม่ได้ดู จิตหลง ตอนนั้นอาศัยการทำสมาธิ นั่งสมาธินะหายใจเข้าพุทออกโธนับหนึ่งหายใจเข้าพุทออกโธนับสองเนี่ย พอจิตมันสงบมากขึ้นการนับมันหายไปเหลือแต่หายใจเข้าพุทออกโธ พอจิตสงบมากขึ้นนะพุทโธหายไปเหลือแต่การหายใจ พอจิตสงบมากขึ้นนะจิตวางลมหายใจนั้น เกิดแสงสว่างเกิด อุคคหนิมิตเกิดปฏิภาคนิมิต จิตก็ทิ้งลม ไปรู้แสง แล้วต่อมาก็เห็นอีกสติรู้ทันว่าจิตมันไหลเข้าไปในแสง จิตที่ไหลเข้าไปในแสงก็ดับ จิตรู้มันก็เกิดขึ้น มันทวนเข้ามาหา ตัวจิต จิตก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมา ตอนฝึกไม่รู้เรื่องนะ ทำไปเรื่อยๆครูบาอาจารย์ให้หายใจไปพุทโธไปก็ทำไปเรื่อยๆไม่รู้ว่ามันทำแล้วมันจะไปทางไหนยังไง จนอายุ10 ขวบนะฝึกได้3 ปี วันหนึ่งไฟไหม้ข้างบ้าน ไฟไหม้ข้างบ้านนะเห็นจิตที่ตกใจ วิ่งไปบอกพ่อนะก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจ หลงกลัว หลงกลัว ก้าวที่3เนี่ยสติระลึกรู้ความตกใจที่เกิดขึ้น ความตกใจก็ขาดสะบั้นไปนะจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมา มันเป็นอันเดียวกับ จิตหลงแล้วเรารู้ทันแล้วจิตตั้งมั่นเป็นอันเดียวกันนะ แบบเดียวกันนะ แต่ความแข็งแรงไม่เท่ากัน ถ้าเราได้จิตรู้หรือจิตตั้งมั่นจากการทำสมาธินะ จิตไอ้ตัวตั้งมั่นตัวนี้ตัวจะแข็งแรง อยู่ได้หลายวัน แต่ถ้าเราอาศัยสติรู้เป็นขณะขณะไปนะจิตไหลไปคิดรู้ทันจิตไหลไปคิดรู้ทัน จิตจะตั้งมั่นชั่วขณะ จิตที่ตั้งมั่นชั่วขณะก็เรียกว่า ขณิกะสมาธิ ขณิกะไม่ใช่คะ ขณิกะสมาธิขอไข่ เป็นสมาธิชั่วขณะ นี่ถ้าเราทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งจิตหลงแล้วรู้จิตหลงแล้วรู้บ่อยๆนะ ขณิกะสมาธิก็เกิดถี่ขึ้นถี่ขึ้น ทีแรกหลงนานกว่าจะรู้บางทีหลงเป็นวันๆนะเอ้านี่ จะนอนแล้วเพิ่งนึกได้วันนี้หลงทั้งวันเลย นะฝึกมากเข้ามากเข้านะ เวลาหลงก็จะหลงสั้นลงสั้นลง แต่มันจะหลงบ่อยขึ้น คนภาวนาไม่เป็นมันหลงวันละครั้ง แต่ตั้งแต่ตื่นจนหลับ พอภาวนาได้ดีขึ้น จิตหลงทียิบเลย พอจิตหลงไปปุ๊บรู้ปั๊บตั้งมั่นขึ้นมาชั่วขณะเอาหลงอีกแล้ว หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เพราะฉะนั้นวันวันหนึ่งนะจิตหลงนะนับจำนวนไม่ถ้วน ยิ่งถ้าเราภาวนาดีนะ จำนวนจิตหลงเนี่ยจะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ ไม่ใช่น้อยลงนะ แต่ถ้าพูดอย่างอภิธรรมก็คือ จิตหลงมันเยอะ จิตที่เป็นตัวรู้มันน้อยและจิตมันเกิดชั่วขณะจิตเดียว นะแต่ตัวใหม่ที่เกิดมันเป็นจิตหลงอีกนะตัวถัดไปก็ยังเป็นจิตหลงอีก มันก็เลยรู้สึกจิตหลงมันอยู่ยาว ถ้าพูดแบบอภิธรรมก็คือจิตหลงมันเกิดทีๆ เกิดต่อเนื่องยาวนานก็เลยรู้สึกจิตมันหลงยาว ที่จริงจิตไม่มียาวไม่มีสั้นนะ จิตเกิดชั่วขณะแวบเดียวเท่านั้นเอง นี่ในความรู้สึกของเรา อย่างเราตื่นนอนมานะก็เพลินๆไปจนถึงเวลานอนนะมันนึกได้ ตอนไหว้พระสวดมนต์เอ้ยวันนี้หลงทั้งวันเลย เนี่ยวันนี้หลงหนึ่งครั้ง ความจริงหลงไม่รู้กี่แสนโกฏครั้งนะ จิตหลงมันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่งั้นนะ เลยนึกว่าจิตหลงมันเที่ยงมันไม่เที่ยงหรอก